สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้มา สรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็ใช้สูตร24คู่ชุดล่างนี้แหละครับ มา สรุปให้นะครับ ที่ผ่านมา นั้นผมก็ได้เอาเด่นมาตัดให้นะครับ <coughs> เด่นมาตัดให้หรือว่าสูตรคู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่ก็คือตัวนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างออกแล้วก็มาบวกกันนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคู่หรือว่าคี่นะครับสมมติว่า0 0นี่ก็อย่างน้อยก็ต้องมีเลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ผลลัพธ์ก็ออก32นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่32นะครับ32บวกกันก็ได้เลขคี่นะครับได้เลข5อย่างน้อยต้องมีเลขคี่มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาคู่คี่นะครับแล้วก็38นะครับ38ก็ได้11ใช่ไหมครับก็ได้เป็นเลขคี่ก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สูตรนี้แหละครับที่ผมมาตัดตรงนี้ให้นะครับ ผมก็เอา เมื่อที่ผ่านมาก็ออก51ใช่ไหมครับ5บวก1ก็เป็นเลขคู่นะครับเลข6ก็ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับหลัก10ก็จะมี6แล้วก็มี8แล้วก็มี0นะครับผมก็มาตัดนี้นะครับแถวเลข6ก็จะมี4ชุดแถวเลข8ก็มี4ชุดแล้วก็แถวเลข0ก็มี4ชุดนะครับ ก็คัดมาแล้วก็จะได้6ชุดตรงนะครับ คัดก็ เอาจากสูตรนี้มานะครับท่านผู้ชม เอาจากสูตรนี้มาคัดนะครับ ครับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเด่นนะครับ ครับยังไม่หลุดเลยนะครับ ก็จะมี2 4 5นะครับ2 4 5แต่ละแถวมี ชุดไหนบ้างนะครับ2 4 5ก็จะมี6 2ใช่ไหมครับ แล้วก็6 4เลข5ไม่มีนะครับเห็นไหมครับแถวเลข5ไม่มีนะครับ แต่ละแถวนะครับก็มีเลข2แล้วก็เลข4นะครับ ผมเอาสูตรนี้มาคัดให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคัด อีกรอบหนึ่งนะครับว่าให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ แถวเลข0ก็มี0 2 0 4นะครับก็เข้าอยู่4กับ2นะครับ เลข5ไม่มีนะครับ เลข5ไม่มีนะครับ ก็แยกออกมาแล้วนะครับคัดออกมาแล้วก็จะได้แค่6ชุดนี้นะครับ6ชุดนี้ผมก็จะเอาให้เหลือ น้อยกว่า6ชุดนี้นะครับ ผมก็เอาอีกสูตรหนึ่งมาคัดนะครับมาจับชนกับ อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่ผมมาคัดได้6ชุดนี้นะครับมาจับชนว่า จะมาชนตัวไหนกันถ้าชนตัวไหนผมก็จะมาคัด6ชุดนี้นะครับ ก็จะเหลือน้อยชุดนะครับก็จะเหลือน้อยชุดให้เป็นชุดเด่นเลยนะครับ ให้เป็นชุดเด่นเลยนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็มาจับชนกันนะครับว่าชนตัวไหนก็ ชนตัวไหนก็ ภายใน6ชุดนี้นะครับก็จะคัดออกมาเป็นชุดเด่นให้เลยนะครับ ชุดเด่นให้เลยนะครับ นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับที่ออกอะไรนะ5115นะครับเนี่ยผมก็ใช้สูตร เมื่อกี้แหละครับ มาคัดก็เป็นสูตรคู่คี่ก็จะมี7 9 1นะครับก็7แล้วก็9แล้วก็1พอดีผลลัพธ์ก็ออกที่5115มาตัวกลับนะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่1กพ68นะครับพอดีผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้นะครับสูตรนี้นะครับสูตร24คู่ชุดแล้วงวดนี้ผมมาลงให้นะครับ ก็กลับมาลงให้อีกเหมือนเดิมนะครับกลับมาลงแล้วก็พร้อม เอาสูตรเด่นมาตัดให้นะครับก็จะได้แค่6ชุดนี้นะครับ6ชุดนี้นะครับ ก็จะได้แค่6ชุดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ลุ้นครับว่า <coughs> มี6ชุดนี้ชุดเด่นนะครับเด่น6ชุดนี้ ผมมาคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับคัดให้อีกที ให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ ผมก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งมาจับชนกันนะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้นะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ ผมจะมาคัดจับชนกันเห็นไหมครับ สองสูตรนี้ <coughs> ถ้าไม่ชนกันมาประกบคู่กันได้สามารถว่า มาชุดใดชุดหนึ่งได้นะครับนะครับ งวดแรกก็ชนอยู่ที่อะไรนะครับ <coughs> เลข2นะครับ ก็มา32แล้วงวดถัดมาก็จะมา ชนไหมครับ ชนไหม นะครับเดี๋ยวผมดูผิดแล้วเดี๋ยว เอามาจาก32นะครับ เริ่มผลลัพธ์ออก32นะครับ ก็จะชนอยู่ที่เลข2นะครับ ชนอยู่ที่เลข2นะครับก็ผลก็ออกอยู่ที่32นะครับ แล้วก็ถัดมาก็ชนอยู่ที่เลข8นะครับ เลข1กับเลข8นะครับพอดีเลือกมาเลข8นะครับนะครับชน1กับ8นะครับ แล้วก็ถัดมานี้นะครับก็จะมี สูตรนี้ได้356สูตรนี้ได้170พอดีก็ไม่ชนกันนะครับ สองสูตรนี้ไม่ชนกันก็มาประกบคู่ก็จะออก ก็จะมาเข้า สูตรนี้เข้าเลข1สูตรนี้เข้าเลข6ครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะมาชน2ตัวนะครับ8กับ1นะครับ สูตรนี้มี8กับ1สูตรนี้ก็มี8กับ1ก็ เลือกมาเลข1นะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาสูตรนี้ได้2 4 5สูตรนี้ได้1 7 0นะครับ พอดีไม่ชนกันนะครับมาประกบคู่กันเลยครับมาประกบคู่ก็ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่51สูตรนี้มาเลข1สูตรนี้มาเลข5นะครับแล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ถัดมาสูตรนี้ได้0 2 3สูตรนี้ได้3 9 2ก็จะมาชนอยู่ที่เลข2กับเลข3นะครับ งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ2กับ3ครับตัวชนนะครับ มา2ตัวเลยแล้วถัดมานะครับถัดมา สูตรนี้ได้3 5 6สูตรนี้ได้6 2 5ก็จะมาชนอยู่ที่เลข5กับเลข6นะครับเห็นไหมครับชนเลข5กับเลข6นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่5 1เลือกมาเลข5นะครับเลข6ไม่มานะครับ แล้วงวดนี้แหละครับงวดนี้ก็จะมาชนอยู่ตัวไหนครับ สูตรนี้ได้2 4 5สูตรนี้ได้5 1 4ก็จะมาชน4กับ5นะครับ ผมก็จะมาคัด จาก6ชุดนี้นะครับ จาก6ชุดนี้นะครับชนอยู่ที่4กับ5นะครับ ชนอยู่ที่4กับ5นะครับ ชน2สูตรนะครับ ชน4กับ5ผมก็จะมาคัด6ชุดนี้นะครับ เลข5มีไหม เลข5ไม่มีนะครับมีแต่เลข4นะครับเลข5ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ6ชุดนี้ ก็มีแต่เลข4นะครับ เลข4ก็มีชุดไหนบ้างล่ะครับ เลข4ก็จะมีชุดนี้นะครับเห็นไหมครับ6 4นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมี8 4นะครับที่ติดเลข4นะครับเลข5ไม่มีนะครับ2สูตรมาจับชนแล้วก็ชน4กับ5นะครับ พอดีเลข5ไม่มีอยู่ใน6ชุดนี้นะครับผมก็ จะได้แค่3ชุดนี้นะครับ ก็จะให้เด่น3ชุดนี้นะครับ จาก6ชุดก็เหลือ3ชุดเด่นนะครับ สรุปให้แล้วนะครับ สรุปให้แล้วนะครับ ก็ เด่นนะครับเด่นสุดนะครับ เด่น ถ้าจะเน้น3ชุดนี้นะครับ ก็จะเน้น6 4นะครับ6 4แล้วก็8 4นะครับ แล้วก็มี0 4นะครับ ท่านชอบ ชุดไหนก็ลองติดดูนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดรองไปนะครับชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะมี62 82แล้วก็02นะครับ ครับ เด่นสุดมี3ชุดนี้นะครับ เด่นสุดนะครับ ชน2สูตรก็4กับ5นะครับก็มาคัดมาตัดให้แล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือเด่น3ชุดนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เด่นสุดนะครับ3ชุดนี้นะครับสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ชุดรองก็จะมี อันนี้จะเป็นชุดรองนะครับ เดี๋ยว อันนี้ชุดรองก็จะมี62ครับรองนะครับ รองก็จะมี62นะครับ แล้วก็82นะครับ แล้วก็02นะครับ ชุดรองนะครับ <coughs> ถ้าไหนชอบชุดรองก็ลองไปติดดูได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น6ชุดนี้อย่าทิ้งชุดใดชุดหนึ่งนะครับ อย่าทิ้งชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ก็ผมก็เอา2สูตรมาชนแล้วก็ ชนเลข4กับ5พอดีก็เลข5ไม่มีนะครับเหลือแต่เลข4นะครับก็จะได้ เด่นประมาณนี้นะครับ64แล้วก็84แล้วก็04นะครับ จะมาหรือไม่มานะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องๆนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้นะครับให้ตัดสินใจให้ดีๆนะครับว่า ควรจะเอาไปใช้หรือเปล่านะครับไม่ควรไปใช้หรือว่าอย่างไรนะครับถ้าเอาไปใช้แล้ว ตัวเลขจะมาหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับผมก็มีหน้าที่สรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันนะครับเหลือประมาณ3วันนะครับตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่14นะครับ เป็นวันแห่งความรักนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ เด่นสุดนี้เป็นชุดรองนะครับ มาจาก6ชุดนี้นะครับผมก็คัดแยกให้แล้วนะครับเด่นสุดนะครับก็จะมีชุดนี้3ชุดนี้นะครับชุดรองก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ2สูตรมาชนกันก็อยู่ที่ชน4กับ5นะครับวันนี้ผมก็ ให้ตัววิ่งก็คือเลข4นะครับ วิ่งสายวิ่งก็ เลข4นะครับเลข4ตัวเดียวนะครับ ท่านไหนชอบเลข5ลองไปติดดูก็ได้นะครับวิ่งนะครับ วิ่งผมให้เลข4นะครับงวดนี้นะครับ4ตัวเดียวนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆและ มาชิกทุกๆท่านนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามมาให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆหรือพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับก็จะมีแค่3ชุดนี้นะครับท่านไหนชอบก็ลองไปติดดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ